สวัสดีครับ มาพบกับ Mazda CX-30 นะฮะ เกียร์โต้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะฮะปี 2020 ทีนี้ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ 599,000 บาทครับ ค่าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฮะ ฟรีกันดาวน์ได้เลยครับผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 ปลายๆนะ 7 ปี สมเรียบเหมือนเดิมนะไม่มีชนนะครับ ตัวรถเป็นสีเทาดำนะฮะ สีสันก็สวยงามรอบคันเลยครับรถประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ฝาท้ายเป็นระบบเปิดปิด ไฟฟ้านะครับ สะดวกสบายครับ เป็นระบบไฟฟ้า เครื่องยนต์เบนซินนะ 2,000 ภายในก็สวยๆเลยครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มพุชสตาร์ทหลังคาซันรูฟ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า เบาะก็สภาพสวยแล้วไม่มีขาดไม่มีแตก มีแอร์คนนั่งแถว2นะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับเส้นกาญจนาภิเษก กรุงเทพครับสนใจโทร 061_4432829 ครับ